โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีกันเช่นเคยนะครับ ช่องบ่าวนิด Channel นะครับ วันนี้มาติดตั้งนะครับ โครงเหล็กนะครับ ชั้นวาง ถังขยะนะครับถังขยะใหม่นะครับ ทำเป็นโครงเหล็กนะครับ ตัวเดิมจะเป็นปูนนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ตรงนี้พอดีบริเวณนี้ทาง เจ้าของที่เขาจะได้ทำการ เทพื้นให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ เราก็เลย มาทำที่วาง ถังขยะใหม่นะครับ ใช้เป็นเหล็ก2x2นะครับ2x2นะครับ ในพื้นที่อยู่ที่ ความกว้าง3เมตร60นะครับ ความยาวอยู่ที่4เมตร80นะครับ แล้วเราก็จะซอยเป็นลูกเต๋านะครับ ใช้เหล็กกล่อง2x2นะครับ ความหนาอยู่ที่มิล2นะครับ อันนี้ช่างกีกี้นะฮะ อันนี้ช่างเต้งนะครับ ใส่แว่นตารอเลยนะครับ ไม่รู้มันมองเห็นหรือเปล่า อันนี้ช่างเล็กนะฮะ ช่างเล็กนะฮะ โอเค ทำการทำชั้น วางของนะครับ วางถังขยะ ของทางร้านนะครับ เพื่อจะลดขยะมาเก็บข้างหน้าเลยนะครับ โอเค นี่นะครับ พอดีรถเข้ามาไม่ได้นะฮะ รถขยะก็จะได้จอดข้างหน้านี้ได้เลยนะ โอเค วันนี้เราซอยเหล็กนะครับ อยู่ที่ 40 เซนนะครับ 40 ทุกๆ 40 เซน 40 เซนนะครับ โอเค ความสูงของเราที่จะใช้ในวันนี้อยู่ที่ 40 เซนนะครับ 40 เซน โอเค แล้วก็ทำเสร็จแล้วก็จะได้ทาสีกันสนิมนะครับ แล้วก็ปูตัวท็อปด้วยสมาร์ทบอร์ดนะครับ ของ SCG นะฮะ 15 มิล นะครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นู่นแหละนะครับ วันนี้ก็จะได้ซอยโครงนะฮะ โครงเหล็ก ซอยเป็นลูกเต๋านะครับ เพื่อในการแข็งแรง เวลาวางของวางแผ่นมันจะได้ไม่ทรุดตัวลงนะครับ โอเคครับ ก็ วันนี้ ก็จะได้ซอยเหล็ก ให้เสร็จนะครับ เก็บสีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ลงแผ่นกัน ก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอัปเดต Ep 2 อีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ